งามอยู่ นี่ครับ โอ้ ก็ตีตื้อสักพักใหญ่ครับ เพราะว่า แดดมันฮ้อน แดดมันฮ้อน Newหยดยางครับผม โอ้ บ่อยากเหยื่อนะบ่ปลา เป็นได้ครับ ลง ตีตื้อออกมากัดผมได้ครับผม นี่ครับ โอ้ ก็ตีตื้อสักพักใหญ่ครับ เพราะว่า แดดมันฮ้อน แดดมันฮ้อน มันกัดยากครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับผม อมเต็มคำ ส่งแบบเอาชัวร์เลยครับผม นับฮอด 10 พุ้นละ ในใจ <laughs> ก็ไซส์งามครับตัวนี้ เลือดแตกสะเลย นี่ครับ กับเหยื่อ Newหยดยางแก่คันครับผม
Okay.
Newหยดยางครับผม อยู่ในปากเลยนะ Newหยดยางครับ โอ้ย เปลี่ยนมือ ตัวนี้งามอยู่ครับ กับสภาพไม้มีบัวจังซี่ครับผม ปลาบัว แล้วก็มีช่องให้ตีนะครับ ก็ตีย้ำๆครับ ตีตื้อๆอย่างน้อยครับ เดี๋ยวมันก็ออกมากัดครับผม แดดร้อนๆ โอเคครับผม ฝากไว้นำครับ กับผลงานดีๆ แล้วก็เหยื่อดีๆครับผม Newหยดยางครับ
ว้าว